สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าหุ้นไทยก็พยายามที่จะสู้นะ พยายามฝืนนะเรียกว่ามาปิดตรง 1,300.47 จุดนะครับ ลดลง 5.79 จุดนะครับ คิดเป็น 0.44% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 32,340.64 ล้านบาทเรียกว่าเรื่องราวของปัจจัยภายนอกก็ยังคงติดตามเรื่องราวของการชัตดาวน์นะครับว่าจะจอใกล้ๆหรือยังตรงจุดนี้นะตรงจุดนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องมานั่งติดตามซึ่งจะมีผลต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยง ทั่วโลกในขณะที่ตลาดหุ้นไทยก็ บริษัทจดทะเบียนก็มีการรายงานนะครับต้องว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์คงเป็นการประกาศผลประกอบการไตรมาส ที่3นะกันออกมาแบบว่าเนืองแน่นนะเรียกว่าคงแบบว่าได้เห็นงบนะมีทั้ง ขาดทุนมีทั้งกำไรมีทั้งดีกว่าคาดต่ำกว่าคาดเหนือกว่าคาดนะก็สภาพของหุ้นก็เป็นลักษณะของการเก็งกำไรกันแบบว่า รายตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนนะครับมาดูที่ว่าสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็น อย่างไรสักครู่ครับ คุณกรภัทรได้ติดภารกิจนะครับต้องบอกเลยว่าสภาพของตลาดหุ้นคงจะมีการแกว่งตัวนะครับตรงบริเวณ 1,300 จุดบวกลบนะหรือว่า บนตัวแปรบนในหลายๆสิ่งหลายอย่างก็ต้องมานั่งติดตามเลยว่า วันต่อวันนะครับเรื่องราวตัวแปรยังไม่มีปัจจัยบวก ใหม่ๆนะหรือประเด็นใหม่ๆทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ TU นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 14 บาทเพิ่มขึ้น 50 สตางค์คิดเป็น 3.70% ตัวที่ 2 SPRC ราคาหุ้นวันนี้ปิดที่ 5 บาท 30 สตางค์เพิ่มขึ้น 25 สตางค์คิดเป็น 4.95% และตัวที่ 3 AAV นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 6 สตางค์คิดเป็น 5.04% และตัวที่ 4 NEX หรือว่า NEX นั่นเองวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท 11 สตางค์เพิ่มขึ้น 9 สตางค์คิดเป็น 8.82% ครับนี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรในวันพรุ่งนี้อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะดูเทคนิคดูกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ 4 หุ้น สุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์เรเวเตอร์จำกัดวันนี้แนะนำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ B Grim นะครับรูปแบบของกราฟ B Grim มันต้องบอกเลยว่า ย่อในขาขึ้นนะครับให้แนวรับที่ 15 บาทแนวรับไปที่ 14 บาท 50 สตางค์ส่วนแนวต้านที่ 16 บาทต้านไปที่ 16 บาท 60 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ B Grim ปิดที่ 15 บาท 40 สตางค์ลดลง 30 สตางค์คิดเป็น 1.91% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของอิชิตันนะหรือว่า ICHI นะครับภาพหลักนะครับตัวของกราฟเองภาพหลักยังคงเป็น บวกนะครับให้แนวรับที่ 12 บาทแนวรับไปที่ 11 บาท 40 สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 12 บาท 80 สตางค์ต้านไปที่ 13 บาท 50 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของอิชิตันนะครับปิดที่ 12 บาท 50 สตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม